หลายตัวนี่
เก็บใส่กันเพียง
เทใส่ในกูเลยเขาสิเก็บเอง
เอา ได้หรือพอ
เออเทลงมา
ตุกโปเกิน
เท
เจ้าสิเรียก
เรียกเอง
นี่แบบไหน เก็บใส่กันไป ไปทางฟัง ไปหาโอ้ไม่เอาแค่หมด จะกล้าลงดินดอกเด้มันก็
บ่เลิกบ่เลิก
มันนี่นะนี่ เราจะจับเก็บ
มา โอ้ย กุ้งไหม กุ้งแม่ก็หลายนี่นี่บ่ล่ะ ตัวไข่ก็จะว่ากุ้งแม่
แค่จะว่าเขาว่าขึ้นค่ะก็มาขึ้นอยู่หาดใดบู โอขี้เลื่อนกับสิขี้โอเคอยู่ไหน
นี่ก็หลายอยู่ ปลาซิวก็มี
เป็นไงเขาจะเป็นนั่น
ปลาซิวก็ขึ้นว่ะ
เอาปลาก็ขึ้นหลายเอา ไปหาด ถ้ามันยังหมด ผมเพียงคนบอกอยู่พี่ก็มีแต่ว่า ต้องไปหาหาด ดีค่าย
ท่าเรือ
หนูบ่เคยมาจากเถียย่ำเบ็ดหนูก็บ่รู้ได้ว่ามันได้เลิกได้ตื่นหนูก็ย่านอยู่เด้
โอ้ยเขาไปมากเสียรุนแล้ว
ไม่หนูแหม่
เอา
ไม่เป็นห่วงเลย
คุณไปเอาน้ำไม่ใส่คุณ
ครับขอให้มีเหอะขอให้มีแหน่
ท่านบอก
ขอให้มีหาดทราย
ปลามันอยู่นี่เหรอ
นะครับ กุ้งมันจะขึ้นมาเต็มตะฝั่งอะ ตาแดงใจวาย เนาะมือกวดใส่กวดใส่ เนี่ยเขาเจ้าเข้าไปตะเวนในหลายเนี่ยเป็น ถังๆแล้วเขาเจ้าเข้าไป มาเห็นเขาเจ้าได้ก็เลยมาสอนลองเบิ่งซื่อ เพราะเจ้าของบ่เคยสอนดอกหลายปีแล้ว
เสียง
เพิ่งมาเฮ็ดครั้งแรกนี่แหละในรอบหลายสิบปี
ร้อน
เนาะมาเห็นกุ้งแล้วออนซอนพี่น้อง
อีกจังหน่อยนะ
พ่อเขาเจ้ามัน
ไม่เคยมาสอนกุ้งเที่ยวเว้ย ไปแล้ว
ไม่หักได้อีกว่ะ มันยังเป็นหาดอยู่ ผมไปฟังทาง
เทลงนี้เทลงนี้
อุ้ยประหลาดห้ามกูตึงกูย่าน
เทลงนี้เทลงนี้ มันสิเก็บแล้วเออสิเก็บแล้ว
ที่ไปเก็บจะเสียยาวเด้อประหลาดหน่อย
ไปถิ่มปล่อยเนาะ
ปลาบูหน่อยมันเอามันไปหยัง
อ๋อสิไปปล่อยสาบูหน่อย ห้องเลยจับเอา นี่ กุ้งทั้งนั้นพี่น้องเลยเบิ่งเอา
โทรศัพท์กูเราไปทั้งเทิงจ่อย
จากมา สอนเขาเจ้ากัน
โทรศัพท์หนูผันเอาไว้ทั้งเทิง
พอได้กินอยู่
หนูได้เฮ็ดน้ำเลย
ครับกะ ขอวิ่งหักนะครับสอนไปสอนมาขอปิงหัก กำลังสิได้กุ้ง ขอวิ่งมาหักก่อน กุ้งก็หลายพี่น้องกวดเอาน้ำฟังเลยเนี่ยเห็นปะ มันขึ้นมาน้ำฟังเนี่ย เต็มฟังอย่างวิ่งว่าหักสิได้หลาย เนาะ กวดเอากวดเอา เนี่ย ตาแดงแก้ไว้เต็มฟังอยู่ นะอยู่น้ำใบไม้ใบแหนขอให้มีเหอะมี หญ้า มันจับขึ้นมาจับแดงใจไว้เลยเห็นใบไม้ใบเดียวลอยมามันก็ ยังมาจับเลย เนาะหลายครับก็ เนี่ยเพิ่งสอนเที่ยแรกเนี่ยบอกหลายสิบปีแล้ว ไม่เคยลงน้ำพองจักเที่ยเนี่ยเขาก็มาลงสอนเนี่ย ใบไม้ลอยมาใบเดียว แม้กระทั่งหมากส้มสาหมากเดียวเนี่ยมีกุ้งเป็น10ตัวจับ เอา <laughs> ปลาเปื่อยพี่น้อง <coughs> ลูกน้องมันเด็กออกมาสอน กุ้งซอยมันเห็นลูกพี่เห็นบ่ใครได้ เอากุ้งบ่ใครได้มันก็เลยอยากออกมา ทำงานซอย
บ่หลาย นี่เมียบ่ละมั้งนี่ ทิมเนาะ
มีหมองอื่นอีกบ่ มีหมองอื่นอีกบ่ บิงแม่ทีไล่ครับ
โอ้ย
เบิ่งสภาพบิงดู
เป็นน้ำไม่จ้อยน่ะ ย่างกายวิ่งคอยดู
เบิ่งบิงแม่แต่เหลียใจบ่บิง
วิ่งไปใส่
เบิ่งแน่นั่น
วิ่งห่าง
สิลายแห้งบ่
จะได้น้ำไหนใช่ไหมด้วยปะทั่ว
ใส่เบิ่งดูได้หั่น
มีตั้งแต่อันนั้น
ใส่เบิ่งใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
พุ่นน่ะพุ่นเบิ่ง
มีตั้งแต่เนี้ย หลายโพดหลายหลายขันบ่ขี้เลี่ยลง
ปลาหลาดคือตัวใหญ่แท้
ไปมิ่นใดประหลาดจังซี่ล่ะ เอ้า
ตอนนั้นแซ่บแท้มันเห็น
นั่นแหม วิ่งหอยว่ามันวิ่งหอยข้างหน้า ข้างอันนั้น
สนี่เราวิ่งห่างเอาพอละ
โอ้ยสิล่ะ
กดออกใส่ กดออกใส่
ไปอันท่า
ก็เปิดออก
เฮ้ย เบิ่งผลงานการแสดงพี่น้อง
พอได้อยู่ ถ้าวิ่งดีก็พอได้พี่น้อง ปลารด
ปลาหลาด
ปลาหลาด เนาะปลาบูปลาเอียงก็ได้อยู่ พอได้กินอยู่ ถ้าเป็นวิ่งดีนี่
มันตกลง
โอ้ยิงปากเงงสมุน ปวดตัว
อันนี้ว่าแม่นหญิงกับของอยู่นี่ หญิงกับของน้ำพีอ่อนคน
ที่
นี่กูกวางนะมันสอนดี
ไปยืมน้ำย่ายสันคนบ่มาเลย
เดี๋ยว ดิงมื้อนี่มันเอาถิ่มไว้จังซี่มันก็บ่ออกเด้อกุ้งแม่นบ่ เฮ้ยมันลงตีนมัน เดี๋ยวได้เลย
คือเป็นแหลมให้เด็กกวางเลิก